สวัสดีครับพี่น้องนี่
เดี๋ยวไปคำไฟที่เห็นไกล
ฉากนี้พระเอกออฟสุรพล
มา
ออกอีกฉากหนึ่งครับ
ฝันเห็นกาบินวนทั่วนครเดือดเสียห้อง ฝันเป็นทำนองไอ้คำนางให้วอนวอนให้ วอนวอน ฝันเห็นนอนไตทั่วพื้นเมืองเจ้าที่ขอของ ฝูงแห่งไงมาโอบล้อมพากันเสินกินคนตาย เราพาแดงเอ้ยตื่นขึ้นมาใจหายมาสั่งฝันนอนแนวนี้มาสั่งฝัน นอแนว นี้ มาบักสามเอ้ย
ผาแดงกับหมาบักสาม
เสนาอามาตย์
พระเอกตันปีนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ
เมื่อคืนเขาคือฝันแปลกประหลาดแท้
ได้รับบทมาบักสาม คู่กับพระเอกผาแดง
ฝันมาจากไหนล่ะพระเจ้าค่ะพระองค์
มาบักสามเอ้ย เสนาอามาตย์ เมื่อคืนเขาคือฝันแปลกประหลาดแท้
พระองค์ฝันว่าดีติพระเจ้าค่ะ เอาจังสี่พระองค์ขั้นพระองค์บ่สบายจิตบ่สบายใจเกี่ยวกับความฝันบ่สบายใจเกี่ยวกับพระธิดาไอ้คำ กระหม่อมว่าเฮาเดินทางไปที่เมืองพญาขอมเพื่อความสบายใจของพระองค์ดีบ่พระเจ้าค่ะ
เฮาก็ตั้งใจว่าจะสั่นละมาบักสามเอ้ย จากความฝันแปลกๆนี้ ทำเหตุให้เฮาคือน้ำไอคำ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตกลง เฮาสิไปเมืองของกัน ทหารเสนา พวกเจ้าเฝ้าดูแลบ้านดูแลเมืองแทนข้าพเจ้าเด้อ เฮาสิเฝ้าไป แล้วสิเฝ้ากลับมา
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
เมื่อวานนี่ไปนอนในถ้ำพญานาคมา
ค่ะ
อยู่ใส่ทำพญานาค
ถ้ำพญานาคแบมถือถุงยุ่งสิล่ะเหมือนเบิดขึ้น
โอ้โห
มันมีเบื้องหลังอยู่นะลูกเบื้องหลังมีอยู่ตัว
ทำพญานาค
พอทินครับจาก11 นางพญาขอมครับ
เอาพักกันไปตรงป่าใส่มาขึ้น
อยู่อันนี้เด้สะพานนี่เด้
อ๋อตะพานเนี่ยนะ
ไปที่หลานมือแรกก็จะไปอยู่
เอาแบบเอาไปตาย เออ ตายพูดพระเอกคือเก่ แค่ซ้อมมือเดียวไปแล้วรวดแล้ว
ท่านเข้าปากอยู่ครับ
ขนาดท่านเข้าปากเลยดิ
กำลังดีไซน์กับพอหยุดกับพ่ออาทิตย์ครับเรื่อยๆกำ
สุดยอดแล้วกำลังเขา
ลังเก็บเทคนิคกับพ่อครับ
ร่องเขาร้อย
เทคนิคพ่อดีแห้ง
ตอนซ่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้พระเอกสาวน้อย
ฝากในเด้อครับฤดูกาลแรกพี่
บ่ต้องห่วง
ผู้ใดบ่รีบให้เราตี 4 ตี
น้องฝากเบื้องแง่งออฟสุรพลน้ำแนงกันแล้วกันนะครับ
5 6 โมง
ตอนนี้เข้าบ้านพักยาวๆเลย5 วันครับ
เอาบ้านพักยาวๆ5 วันเขามาซ้อม
แมนครับมาซ้อมน้ำโม
ต่อเนื่อง 5 วันเพราะว่าตอนนี้
และตกมาในยามเศร้า
บ่ทันได้ไปงานแม่นบ่ลูก
แมนครับหลังจากนี้มีไปงานต่อมีไปสหรัฐอเมริกาไป
ในเมืองเฮาคือเป็นตา
ป้า
ทัวร์
เสียงป่าห้องเปลี่ยนป่างทางห้องไป
กลับมาอีกทีคือมาซ้อมใหญ่เลยนะครับวันที่
แม่นบ่
มา
18เจอกันวันที่18เลย
ฝนเริ่มไปจากฟ้าทั้งเสียงฟ้าเสียงลมพัดตีเวียงวังสั่นสะเทือน
เออ เอาหนามาใกล้เขาหลาย เออ
บกคุยติ
ลั่น สายลมมันตีโคกให้
บกคุยออฟติ
ในวังลมเป็นลาวทั้งสายฝนเลยเก่าตกท่วมดอกเจิงน้อง
บกคุยออฟบ่
ฟังสาวเมืองเกียรติห้อง พากันแลงนอนี้ตาย เทิงหมูหมาเทิงหมูหมาว่าควายถือพัดพาไปน้ำน้ำ เกิดเพศภัยเกินห้ามเอาบ่ทันกันบ่อยู่ พญาขอมบ่หูเป็นภัย ร้ายแม่นอีหยัง โอ้ยคนฟังเออ โอ้
เกิดอะไรขึ้นเพคะเสด็จพี่
ว่าไง นี่มันเกิดเรื่องอีหยังขึ้น
นั่นน่ะสิเพคะ
อยู่ดีๆฟ้าฝน ก็ตกลงมาอย่างหนักอย่างแห้งขนาดนี้
แม่นะเพคะ
นี่มันเกิดอาเพศอีหยัง
ทั้งฝนตกทั้งฟ้าห้อง อุ้ยเสด็จพี่ แผ่นดินกระทบสะเทือนเพคะ
น้ำกำลังไหลเข้ามาในเมืองเขาแล้ว
อุ้ย อุ้ยมอมฉันยาน
มันเกิดที่หยังขึ้นนี่ฮะ ปัทมา มันเกิดที่หยังขึ้น
ไอ เดี๋ยว
เมืองนี้มีสองคนติ มีสองคนเท่านั้น
ฉากนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดหยังขึ้นพี่น้องรอติดตามเด้อ
ไอ้ข้ามประมาณไปทางไหนนี่
อันนี้แค่บางส่วนบางตอนนะครับ
มาแม่ ฉากเสียมาแม่ลูกมาแม่
โอเค
ฉาก11ฉาก11มีสองคนตัวนี้บ่
มีนางเอกอ๋อมแอมแล้วก็มีน้องใหม่อนันตยานะครับฉากนี้
เอา
เมืองพญาขอม โดยพระเอกต้นวิมลชัยแล้วก็
ประกาศประกาศประกาศ หมายเลขทะเบียนของใคร
กไก่ยอยักษ์7550อุดรธานี
อ่า
รถเบนซ์ของสุขสายใย
50ผู้ไกล50
บอใบไม้ทอทง6989กาฬสินธุ์
ไฮโลไม่ได้ออกตัว
ขยับรถด่วน
โอ้ยนึกว่ามีประกาศตั้งอยู่หน้าห้านอยู่ในนี่ก็ยังมีประกาศอยู่
ประกาศประกาศ
นึกว่ามีประกาศแต่อยู่หน้าห้านซั่นดอกเอ้ย
อยู่ใส่มีไม่บ่หันมีประกาศได้
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวนี้
ครับ
ไอ้ครับ
พระเอกต้นกับ
นี่บ้านเขามันเกิดอีหยังขึ้นนี่ฮะ
นางเอกฝ้ายนิรบลนะครับโอ้
มันเกิดอาเพศอีหยังขึ้น อยู่ดีกับฝนตกแบบมาบ่มีปีมีคุยลมพายุยังมาแห้งขนาดนี้นี่ฮะโอ้ย
ประชันบทบาทกันครับปีนี้
ฝนตกฟ้าห้อง อุ้ย เสด็จพี่แผ่นดินเริ่มสะเทือนไหมคะ เสด็จแม่ไหมคะ
บ้าบ้า
น้ำฝนตก
นี่ยังขึ้นนี่ฮะ
ไอ้ เข้าไป เฮ้ย
เสด็จแม่ไหมคะไอ้ข้ามยาไหมคะ เกิดยังคือพี่คะเสด็จแม่
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
จับดีๆไว้นะ
โอ้ยเป็นหลังคากลางก็หันไปนะ เอาสำหรับผู้ที่สุดโต
ปูสีสุดโทษไปขยับรถ
โอเค เอาเป็นนะเนี่ย
<laughs> บักของเขา
เสียงพูดเอง
พวกมนุษย์ใจบาป มือนี่ พวกคนใจหมาใจโหดเหี้ยมอย่างพวกสู ต้องตายเบิดบ้านเบิดเมือง อีธิดาไอ้คำ มึงฆ่าหลานกู มึงหูบ่ ว่าประหอกดอนที่มึงฆ่า คือเท่าพักกี้ นาคพักกี้หลานของกู พญานาคศรีสุโธกูสิแก้แค้นให้หลานกู บ้านเมืองสูต้องจมอยู่ในใต้บาดาล อาสิโท หายโทษพระธิดาใจบาปของพวกเจ้าเองบักของเขา
โอ้ย เห็นบ้านเมือง
จากนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องจ๋ารอติดตามช่วงต่อไปครับ
กำลังประป่าที่ ขึ้นศาลากลางเรียนได้เลยนะครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จบแล้วครับ